อันนี้ก็เป็นภายในเขตบริเวณวัดผาน้ำหยาดนะครับผม ที่สถานที่แห่งนี้นะครับที่ครับผมที่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์นะครับผมเคยมาพักบำเพ็ญเพียรภาวนา คือหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับผม เคยมาพักอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับผม นี่ก็คือ สถานที่ในบริเวณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ศาลาที่พักบำเพ็ญเพียรภาวนา ของครูบาอาจารย์นะครับผมณสถานที่แห่งนี้นะครับผม อันนี้ก็ นี่นะครับผมใน เขตรอบๆบริเวณวัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินใหญ่ หินก้อนใหญ่ที่ตกลงมา บนเขานะครับบนเขาภูวัวนะครับผม นี่ก็จะมีต้นไม้อย่างสวยงามนะครับผม สวรรค์หรือวิมานเมืองดินนะครับผม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม อันนี้เราก็ อาจจะเดินลงไปใน บรรณศาลานะครับผม ที่ในบรรณศาลาแห่งนี้ครับก็เป็น ศาลากลางน้ำนะครับผม ศาลากลางน้ำนะครับ ศาลากลางน้ำนี้จะใช้เป็นการ ลงอุโบสถศีลหรือ ลงอุโบสถสังฆกรรมนะครับลง สวดโอวาทาพระปราติโมกข์นะครับผม คืออย่างเช่นวันพระ 15 ค่ำ ขึ้น 15 ค่ำ แรม 14 ค่ำนะครับผมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะมารวมกัน อยู่ จุดตรงนี้แล้วก็จะ พากันลง สวดอุโบสถ สามัคคีนะครับผม ลงอุโบสถสังฆกรรมนะครับโอวาทาพระปาติโมกข์นะครับผม อันนี้เราก็จะ เดินเข้าไป ชมดูใน ศาลากลางน้ำหรือบรรณศาลา ที่เอาไว้ ลงอุโบสถสังฆกรรมนะครับผม สวดพระโอวาทาพระปราติโมกข์นะครับผม อันนี้เราก็ มาเข้าไป รับชมรับดูในบรรณศาลาแห่งนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ อ๋อเป็นพระพุทธรูปนะครับผมเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามมากนะครับผม นี่นะครับผมโอ้ สวยงามมากนะครับผม อันนี้ภายในบรรณศาลานะครับผม เข้ามาแล้วก็จะสะอาดสะอ้านมากนะครับผม นี่คือบรรณศาลานะครับผม ก็จะมีรูปเหมือน เป็นรูปถ่ายนะครับรูปถ่ายรูปเหมือนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม หลวงปู่เสากันตะสีโรนะครับผม หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผมแล้วก็ พระประธานในศาลาแห่งนี้นะครับผมศาลากลางน้ำแห่งนี้นะครับผม อันนี้คือพระพุทธรูปที่อยู่ภายใน บรรณศาลา หรือศาลากลางน้ำแห่งนี้นะครับผม ถ้าเวลาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา ลงอุโบสถศีลหรือ มาสวดพระ ปาฏิโมกข์นะครับผม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับผม ก็จะมี พระผู้พาสวดพระปาฏิโมกข์นะครับผม เราก็มากราบสักการะบูชาพระพุทธรูป ไปด้วยกันนะครับผม นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บุทเท ปมาเดนะดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต บุทเท ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต บุทเท ปมาเดนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภัน เต เราก็ได้ กราบสักการะบูชา พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับองค์พระพุทธรูปหรือสถูปรูปพระปฏิมานะครับผม ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ขอ อวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาชมในคลิปวิดีโอนี้ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขสมหวังในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ให้ท่านได้ดังสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับผม ที่เข้ามาชมนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมอยากจะได้สิ่งใดก็อธิษฐานไปพร้อมกันนะผมขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผม ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอำนวยอวยพร โชคลาภผลพูนทวีให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสมหวังและความเจริญรุ่งเรือง ต่อไป ในอนาคตภายภาคหน้า ถ้าใครเข้ามาชมมากดอะไรกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆคนนั้นนะครับผม ให้ได้สิ่งที่ตนเองพึงปรารถนา ด้วยบารมีของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ผมได้กราบสักการะบูชาและก็ อวยพรขอพรเผื่อทุกท่าน ที่เข้ามาชมมาดูในคลิปนี้นะครับผม ก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมด้วยอำนาจของคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่ผมได้กราบและก็ผมได้บูชา ผมก็ เผื่อแผ่นะครับ อำนวยความ สุขความเจริญที่ผมได้กราบสักการะนี้ขอพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพนี้จงไปถึงทุกท่าน ทุกคน ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทา มิ เราก็ได้เข้ามากราบบูชา พระพุทธรูปหรือสถูปรูปพระประติมา ในบรรณศาลาแห่งนี้นะครับผม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดผาน้ำหยาดแห่งนี้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวอานาระโยนะครับผม ท่านเคยบอกไว้ว่าสถานที่แห่งนี้ มีพญานาคราชนะครับผมเคยมากราบสักการะบูชาท่านนะครับผม รู้สึกว่าตรงที่องค์พระประธานนี้ก็จะมี พระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม นี่นะครับผม อันนี้คือ พระบรมสารีริกธาตุนะครับผม เราก็ได้มากราบสักการะบูชาแล้วนะครับผม พระพุทธรูป ในกลางน้ำหรืออุโบสถสิมที่อยู่ในกลางน้ำนะครับหรือสิม กลางน้ำนะครับผม อันนี้ก็จะอยู่ในเขตบริเวณ วัดผาน้ำหยาดแห่งนี้นะครับผม ข้างๆก็จะเป็นรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ หลวงปู่เสากันตะสีโรนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม อันนี้คืออยู่ภายในบรรณศาลาแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ธรรมาสน์นะครับธรรมาสน์เล็กๆที่จะใช้ลงอุโบสถศีลนะครับผม สวดโอวาทาพระปาติโมกข์นะครับผม อันนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ประตูทางออกนะครับผมอันนี้คือในเขตบริเวณ ภายในบรรณศาลาผาน้ำหยาดแห่งนี้นะครับผม จะร่มเย็นเป็นสุขมากนะครับผมถ้าเข้ามาในสถานที่แห่งนี้เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับผม เพราะว่า พระป่าสาย หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับผม ก็จะมีพระผู้ได้สำเร็จคุณธรรมอันวิเศษมากนะครับผม คือถึงระดับขั้นพระอรหันต์มากนะครับ มีเยอะนะครับหลายองค์หลายรูปนะครับผม อันนี้ภายในข้างบนนะครับ ข้างบนองค์สถูปรูปพระประติมานะครับผม นี่สวยงามมากนะครับผม เราก็ได้กราบสักการะบูชาองค์สถูปรูปพระปฏิมาไปแล้วนะครับผม เราก็ มา ออกไปชมดูภายนอกนะครับนอกสิมหรือนอกบรรณศาลาแห่งนี้นะครับผม อันนี้คือเราได้กราบสักการะบูชาสถูปรูปพระปฏิมาแล้วนะครับผม เราก็จะ ออกไป ชมดูข้างนอก หรืออยู่ข้างบนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันนี้นะครับผม อันนี้ตอนเข้ามานี่อยู่ภายในเขต ข้างนอกบริเวณโบสถ์หรือสิมนะครับผม ที่เราเข้ามาแล้วเราได้สวด ขอเข้ามาบูชาพระพุทธรูปนะครับผม อันนี้คือภายในบริเวณ ศาลานะครับบรรณศาลา นี่ครับผม นี่คือศาลากลางน้ำนะครับ ศาลากลางน้ำ สวยงามมากนะครับผม ก็จะมีห้องน้ำ มีที่ ศาลาตรงที่ฉันน้ำปานะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เพราะเมื่อกี้นี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ ลงมาตีตาดกันหมดแล้วนะครับผม นี่ก็เป็นโขดหินที่ตกลงมาจาก บนภูนะครับผม อันนี้ นี่ก็จะเป็นหน้าผานะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าผา อันนี้ก็จะดูไปนะครับในเขตบริเวณวัดนี้ ต้นไม้นะครับผมต้นไม้ ภาษาอีสานท่านจะเป็นพูดเป็นภาษาพญานะครับพญา ท่านจะบอกว่า ต้นไม้ใหญ่มีผีนะครับผม สาวผู้ดีมีสู้นะครับ ธรณีสิอกแตกตายนะครับผม นี่ต้นไม้นะครับเหมือนมีที่สิงสถิตอยู่หรือเป็น ลูกขเทวดานะครับเป็นที่สิงสถิตของ เทพเทวาอารักษ์นะครับ ที่อยู่ในปกปักรักษาอยู่ใน ภูเขาเหล่ากาสถานที่แห่งนี้นะครับผม มีแต่ต้นไม้มีต้นสวยๆนะครับผม อยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ได้ดูแล้วก็ได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับผม อันนี้คือภายในเขต บรรณศาลานะครับเราก็ออกมาแล้วนะครับผม เรามารับชมแล้วก็ รับดูกันไปด้วยกันนะครับผมไปเลยครับ